สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internewsนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีการรายงานข่าวว่ากลุ่มฮิซบอลเลาะห์ในประเทศเลบานอนที่อิหร่านให้การสนับสนุนและก็เป็นพันธมิตรกับกลุ่มฮามาสได้ออกแถลงการว่าพวกเขาได้ยิงจรวดมากกว่า หกสิบ ลูกใส่ฐานทัพควบคุมทางอากาศในเมืองเมรอนของประเทศอิสราเอลเป็นการตอบโต้เบื้องต้นต่อการที่อิสราเอลนั้นสังหารทางด้านซาเล่อัลอารูนีรองผู้นำกลุ่มติดอาวุธฮามาสนะครับแถลงการของกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ระบุว่าส่วนหนึ่งของการตอบโต้ขั้นแรกต่ออาชญากรรมการสังหารทางด้านชาเล่อัลอารูนีผู้นำที่ยิ่งใหญ่กลุ่มฮิซบอลเลาะห์โจมตีพุ่งเป้าฐานทัพอากาศในเมืองเมรอนด้วยจรวดหลายประเภทจำนวน หกสิบสอง ลูกด้วยกัน ด้านกองทัพอิสราเอลระบุว่ามีจรวดราว สี่สิบ ลูกถูกยิงมาจากดินแดนเลบานอนเมื่อช่วงเช้าของวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และได้โจมตีกลับไปไม่นานหลังจากนั้น ก่อนหน้านี้ฮัสซัน นัสรัลเลาะห์ผู้นำฮิซบอลเลาะห์กล่าวถ้อยแถลงเมื่อวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่าอิสราเอลนั้นจะถูกตอบสนองจากกลุ่มฮิซบอลเลาะห์บนสมรภูมิรบต่อการสังหาร อารูนีอย่างรวดเร็ว ความเคลื่อนไหวดังกล่าวเกิดขึ้นท่ามกลางการยิงจรวดกันไปมาที่เกิดขึ้นเป็นประจำตรงบริเวณพรมแดนของอิสราเอลกับเลบานอนส่วนใหญ่เกิดขึ้นระหว่างกองกำลังอิสราเอลและกลุ่มฮิซบอลเลาะห์นับตั้งแต่สงครามอิสราเอลกับฮามาสปะทุขึ้นตั้งแต่วันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาทำให้มีผู้เสียชีวิตไปแล้วรวม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า รายเป็นนักรบฮิซบอลเลาะห์ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า รายและพลเรือนอีก ยี่สิบ รายรวมถึงนักข่าวอีกด้วยทั้งนี้การสังหารทางด้านอารูนีผู้นำฮามาสเกิดขึ้นในฐานที่มั่นของกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ทางตอนใต้ของกรุงเบรุตเมื่อวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเจ้าหน้าที่สหรัฐระบุว่าเกิดจากการโจมตีของอิสราเอลซึ่งนับว่าเป็นความเคลื่อนไหวที่เพิ่มความกังวลว่าจะทำให้สถานการณ์บานปลายแต่ทางการอิสราเอลไม่ได้ระบุว่าเป็นฝ่ายโจมตีซึ่งนับเป็นการโจมตีครั้งแรกต่อกรุงเบรุตเมืองหลวงของเลบานอนนับตั้งแต่สงครามในกาซานั้นปะทุขึ้นนะครับสถานการณ์ตรงนี้เองนะครับก็ทำให้เวลานี้ก็ต้องบอกว่ากองทัพอิสราเอลนั้นออกแถลงการว่าระบบป้องกันภัยไอรอนโดมสามารถสกัดการโจมตีด้วยขีปนาวุธและจรวดเนี่ยได้ประมาณ สี่สิบ ลูกและมีการส่งเครื่องบินรบปฏิบัติการโจมตีทางอากาศต่อเป้าหมายหลายแห่งในภาคใต้ของเลบานอนเพื่อเป็นการตอบโต้ในขณะที่ทางด้านพลเรือตรีดานิเอล ฮาการีโฆษกของกองทัพอิสราเอลไม่ยอมรับหรือว่าปฏิเสธว่ากองทัพอิสราเอลนั้นมีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่กับเหตุการณ์โดรนปริศนาโจมตีอาคารหลังหนึ่งในกรุงเบรุตเมื่อวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในขณะที่ตอนนี้เนี่ยครับมีการพูดถึงกันว่าฝ่ายความมั่นคงของอิสราเอลนั้นพร้อมขั้นสูงสุดในการรับมือกับสถานการณ์ทุกรูปแบบนับจากนี้ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันหรือว่าการตอบโต้ ทางด้าน ฝั่งของกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ในเลบานอนก็ตามนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจทีเดียวนะครับสำหรับสถานการณ์ทางภาคเหนือของอิสราเอลในเวลานี้ก็ถูกทางด้านฮิซบอลเลาะห์ดำเนินการในการยิงจรวดเข้าใส่อย่างต่อเนื่องเพราะว่าต้องการแก้แค้นให้กับทางด้านรองผู้นำฮามาสที่ถูกสังหารไปก่อนหน้านี้ครับ